เออส ปลายครับหยุดลงไว้ดาวก็เทลยัดลงต่อฮะ
Chicks.
ตายหรือเปล่าดึงสเตนได้ไหมมานาไม่พอแล้ววาย โดนพิกกี้เคาะรัวๆดูดมานาให้ไมค์คโทจะเข้าไปเฟิร์สบัตแต่โดนรีเฟคชั่น จูกหลบไปก่อน จูกหลบกันไว้ ไมค์คโทอ้าวหาไม่เจอหรือเปล่าเจอแล้วจะเอ๋ตัวเองเคาะไปเฟิร์สบัตครับมันยากเย็นเหลือเกินแต่มันยากตรงไหน แพ็กกันมามิราเคิลห้านาทีผ่านไปครับตอนนี้ แล้วตีดูเซวับขึ้นบนไปแกงครับ ดีแล้วที่ออกมาครับดีมคอยจับล็อกกันไว้ ยอมพ่นไฟตัดดาเมจไว้ก่อนครับแทงช็อตแต่ก็โดนมาสี่ครับซาซอมหย่อนไปใส่หนักที่ไมค์คอนโทรลเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับเดินมาต่อยเฉยๆแล้วครับอันไดอีก นี่เซนที่รีเช็ควอลครับจับยกดึงกันไปซาซอมหย่อนลงปั๊มสู้ครับผมนั่นเมจิกวานแต่ก็ไม่ไหวครับดาเมจเวทของนั่น แอล จี ดี แรงจัดครับสตันเปิดมากระโดดหลบไปได้ว่ะพี่ละหน้าครับ เหล็กมันแจ๋ว เอเมบอกว่าได้เอเมบอกว่าได้เดี๋ยวจัดให้แต่ตอนนี้จัดให้พิกกี้ก่อนเวฟปาดมาแอโร่เต็มหลังครับพิกกี้เรียบร้อยครับ เงินตามอยู่นิดหน่อยครับราเวทเยี่ยมมาอย่างกับเฟสเบียดครับใส่เต็มมิราเคิลเข้ามาแนบครับกะว่ามาระเบิดป่าใส่เทเลเบตแล้วตอนนี้ไมค์คอนโทรลจะหนีอย่างไร ดาวก็เทลไปก่อนครับ ก็ต้องปล่อยครับดาวก็ไนท์ไปเหมือนกันถึกเกินครับที่จะไปไล่ฮะ แองเกิลสแมชเปิดมาต่ออีกครั้งครับ
ฝั่งทีสู้
เปิดฮอนมารับการย้ำต่อตีเข้าไปครับ ใส่เลนมาหรือเปล่าเออสไปหยุดไว้แล้วก็ดูดมานาสเปซเบียนผมขึงไว้ก่อนครับไม่ให้ใช้มานาตีไปตัวง่ายๆก่อนนั่นคือทางด้านอันไดครับผมแล้วก็บิงออกไปครับเฟสเบียนฮะ ทามมิ่งจะยากนิดหนึ่งครับผมแล้วดีมคอยจับล็อกหลังไว้เอาโดนสองครับแบบนี้แอโร่ผ่านไปโยกลงเขา จี เอช แสงเยชามาเรียบร้อยครับเทเลเบตครับ อาจจะมาเติมเกมช่วยฝั่งสตาร์ทเปิดไปฟิงเกอร์ฉีดปิดนั่นเฟสเบียนไปที่เรียบร้อยฮะ แอโร่ผ่านไปครับผมแองเกิลสแมชเปิดมาจังหวะนี้ครับ ทางด้านนี้ครับผมยังไงต่อแอโร่ก๊อปปี้ไปผมแต่คุโรกี้แรกกับเรื่องวายครับ ไอ แอล ครับผมเข้ามาเฉือนย้ำต่อตีด้านของเฟสเบียนไม่ค่อยเข้าต้องใช้ดาเมจเวทช่วยฮะต้องพยายามเผาย้ำต่อแล้วตอนนี้ดากอนเทลครับหยุดลงไว้สปินเอิร์ธไล่ตามต่อหรือเปล่าแอโร่ยันหลังเรื่องดากอนไนท์ดากอนไนท์เรียบร้อยเจอออกปาดเข้าไปฮะ เมกาคิวด้วยซินคิว เออสไปเปิดมา แล้วก็ดากอนเทลหยุดไว้จังหวะนี้ครับฟิงเกิลเดชฉีดปิดเทนเดอร์ไว้ไปก่อนสเปกเตอร์เปิดฮอนมาไล่ตีใครดีผมแต่เทเลเบตนี่โถมเข้าใส่มิราเคิลเลยครับ แล้วทางด้านดากอนไนท์ก็เบรกลิงไปโดนแอโร่ตามเยอะมาต่อไม่รอดครับดีเคดับเบิลคิวของทางด้าน อาตัวอย่างอาร์เมคครับผมแล้วยิงกันต่อซาซอมอย่างไปออกปาดไปย้ำอีกทีใส่เล่นยัดลงต่อ ไอ แอล ตายครับ เงินห่างไป หก เค ครับ
看他说什么，我也不会去。
หกต่อสิบสอง ออกปาดมาย้ำต่ออีกรอบการไปหนึ่งทีแองเคิลสแมชปัดอีกรอบผม เรียบร้อยครับงานไหลแน่นอนครับเทเลเบตเนี่ยแพ็คอย่างเดียว แพ็คไม่หยุดครับผม และแน่นอนว่าตัวค้ำยันอย่างทางด้าน ดากอนไนท์ตอนนี้ยังไม่ effective เท่าไหร่ฮะ ปักก็ออกมาเป็นเดียครับ เคลือบตัวดิสคอร์ดมานี่เอาพุท damage เวทแบบหนักๆเลยนะ ทีมคอยดึงจับล็อกไว้ครับแยกล่าง ดึงจุกซ้ายขวาออกปาดมาด้านข้างนี้พอสว่าไปแล้วราเวทยังมาต่อเทเลเบตยิงครับสเปกเตอร์ตายฮะ ไล่บทยังต่อที่ด้านโอเลอร์แช็กครับผม Nothing to say แอโร่ผ่านไปไม่โดน
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
ลด cooldown ของแวนดิ้งลิฟครับผม แวนดิ้งริปไปนี่ครับก็ หกวินาทีฮะใส่เล่นรัวๆครับปัก
Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
จอ tower mid laner ครับเงินห่างไป สิบ เค แล้วฮะ เปิดมาดาวก็เทลพ่นไฟยันลงต่อคุโรกี้ตายโดนตัดหลังครับ จากนอตติเซกระโดดออกไปได้เป็นซีนคิวก็ปีแอโร่ไปเมื่อกี้ไปแบบส่วนด้านโอของอันไดก็ตายแอโร่ผ่านมาจังหวะนี้ครับผมไซโคนหลบกันไว้ครับเลอแชกเลอแชกโดนจี้ไซเลนรัวๆครับไม่รอดส่วนไมโครโทก็ค้ำไม่ไหวแล้วก็ตายไปฮะสเปกเตอร์เหลือคนเดียวโดดเจอรีเฟลคชั่นเปิด map เข้ามาเอาแล้วก็เอเมทิปกลับให้คืนไปแล้วก็เรียบร้อย mega kill ฮะ
I'm just gonna buy back soon.
ไซเลนดักหน้ามาต่อฮะเดก็ฉีดผ่านไปเรียบร้อยครับผมวิกเกนซีครับของนั่นเอเม จอดทางด้านโอบาแรกบนไปแล้วบาแรกกลางต่อครับเล่นแบบเข้มๆครับ แอล จี ดี อัดมาจังหวะนี้ครับโฉบไวโฉบเร็วครับผมเรียบร้อยไปครับ จี เอช ทำได้แค่เพียงมองครับเจอเดก็ฉีดเรื่อยๆฮะ ตัดไปทุกลูกครับตอนนี้ บาแรกแตกสองทางครับและเอ็นกลางเลยหรือเปล่าครับ แอล จี ดี ดูเทเลเบตยิงนี่คือนรกแตกแล้วฮะ เอจิตก็ยังไม่เสียครับ มิราเคิลก็ดันๆไป โผล่มาก็ยืนมองจ้องอย่างเดียวครับตอนนี้ เออสไปหยุดไว้แล้วสเปกเตอร์เปิดฮอนมาครับ ลาเวทเหยียบสวนไปเลยผมหน้าพังกันหมดหน้าตึงกันเลยหรือเปล่า บี เค บี ก็เปิดไล่ครับไมโครโทนแล้วก็มิราเคิล ไลนิ่งซอมจะหยอดมารีเฟซครับผมถึงหน้าโดของไทฮันเตอร์ฮะฝั่งข้างนี้ว่าไงปักเอียนดินได้ครับตีไม่เข้า บล็อก damage ครับผมมาอยู่ระยะหนึ่งสปีดเดอร์ทัมมิ่งมาไม่โดนนอตติงดูเซ นอตติงเซเจอครับไซโคนเซตอัพย้ำต่อเฟชิปหลบ แล้วก็จะสตันได้ว่าสตันอัดเข้าไปเรียบร้อยครับนอตติงดูเซตาย ดากอนเทลเปิดครับราเวทเหยียบมาจังหวะนี้ครับผมก๊อปปี้สกิลไปฮะ ทางด้านของฝั่งรูบิกครับผมได้แค่การเท่านั้นครับสลับสกิลไวมิราเคิลครับ บี เค บี เปิดมาก็เรียบร้อยเลือดเหลืออยู่น้อยเกินแอโร่ตามหลังครับผมเปิด บี เค บี ลงไปก่อนฮะด้านฝั่งนี้คูโรกี้โดนโดดไล่โดนไล่เย็บรัวครับเรียบร้อยไปฮะ ลานโล่งแล้วครับ ลานหน้าบ้านโล่งสตันยันลงไปแล้วก็สไลด์ออกมาครับ ได้ครับปาดแนวหลังย้ำก่อนครับเจอ จี เอส ไอ ไปคอนโทรลร่วงครับผมเหลือไอเอลไอเอลไม่รอดผมเจอเอเมยิงกดหัวยับนะฮะ เอเมคนเดียวเหมาเหมาไปสิบเอ็ดคิวครับผมแล้วก็ทิปไปทิปมาแม่แลกทิปกันซะหน่อยตีเล่นบาแรกผ่านกันไปแล้วก็ยัดต่อที่บาแรกล่าครับไม่รอดฮะ mega creep ไปเป็นที่เรียบร้อยผมแล้วก็ยัดลงต่อครับที่ tower tier สี่นี่ refresh ได้ผมแล้วก็ราเวทฮะ เฟสเบียดสเปกเตอร์โผล่อันมาครับผม ยังไงครับไทยราเวทยังไม่ได้ผมติดครับโอ้โหขี้ใหญ่ขี้พันนี่ยิงละลายหมดเลยครับบอกเลยว่ายิงละลายหมดฮะ ยังไงไทเตอร์ราเวทสักทีราเวทสักทีมีรางวัลมิราเคิลตายแล้วก็ไอเอลก็ไม่รอดครับ จบลงกันไปคุโรกิเข้ามาฉีดก่อนตาย จี จี เป็นทางด้านของ แอล จี ดี ชนะไปในเกมแรกรวดเร็วทันใจวัยรุ่น หนึ่งศูนย์ครับ แอล จี ดี ชนะนิกมาไปในเกมแรกฮะ Alright.